ยิ่งพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วราคาข้าวเปลือกนาปรังพี่น้องครับ ความชื้นไม่เกิน 25% ครับยิ่งเกี่ยวยิ่งลดครับพี่น้องครับหลังจากเมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่น้องครับเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับลดลงครับเสาร์อาทิตย์นะครับพี่น้องเกษตรกรครับเก็บเกี่ยวข้าวขายนะครับราคาโรงสีลานรับซื้อนะครับราคาในการรับซื้อนะครับร่วงไปตันละ100บาทถึง200บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกนาปรังครับทางภาคกลางนะครับจะราคาในการรับซื้อจะไม่เท่ากันกับ ภาคอีสานของเราครับพี่น้องครับราคาต่างกันมากครับพี่น้องครับยิ่งภาคกลางราคาร่วงเท่าไหร่ภาคอีสานของเราก็ร่วงตามเท่านั้นครับพี่น้องครับล่าสุดราคาเฉลี่ยข้าวเปลือกทางภาคกลางนะครับที่รับซื้อนะครับตันละ 6,000 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันครับส่วนราคาข้าวนาปรังทางภาคอีสานของเรานะครับราคาเฉลี่ยในการรับซื้อนะครับอยู่ตันละ 5,800 บาทถึง 6,000 บาทต่อตันครับพี่น้องครับราคานี้นะครับขึ้นอยู่กับความชื้นและคุณภาพของข้าวของพี่น้องเกษตรกรด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับล่าสุดนะครับราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับประจำวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับราคาข้าวนาปรังแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละภาคนะครับราคาร่วงแตกต่างกันไปครับพี่น้องครับ บางพื้นที่ร่วงทุกวันครับวันละ 100 ถึง 200 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังครับข้าวเปลือกสดครับพี่น้องครับวันนี้นะครับความชื้นไม่เกิน 25% นะครับกรุงเทพมหานครครับที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกนะครับรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 6,500 บาทถึง 6,900 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 6,500 บาทถึง 6,900 บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 6,700 บาทถึง 7,100 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 6,700 บาทถึง 7,100 บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 6,500 บาทถึง 6,900 บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,800 บาทต่อตันจังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,800 บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 6,400 บาทถึง 6,800 บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 6,700 บาทถึง 7,100 บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันจังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 6,600 บาทถึง 7,000 บาทต่อตันไปดูราคาข้าวเปลือกนาปรังทางภาคใต้ครับที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกครับทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้นะครับราคารับซื้อตันละ 6,900 บาทถึง 7,300 บาทต่อตัน ไปดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนาปรังครับพี่น้องครับ เป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ วันนี้นะครับราคายังไม่ขยับครับ ราคาคงที่นะครับ กรุงเทพมหานครครับที่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกครับรับซื้อตันละ 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 12,300 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 11,300 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 11,900 บาทถึง 12,200 บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทองรับซื้อตันละ 1,800 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 11,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทต่อตัน ไปดูราคาข้าวเปลือกของปทุมนาปรังครับ พี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน ไปดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนาปีกันบ้างครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับราคาขยับขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 15,800 บาทถึง 16,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,400 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,800 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,800 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,300 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญวันนี้ขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 15,700 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูวันนี้ขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,800 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,250 บาทต่อตัน วันนี้ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิทางภาคอีสานของเรานะครับ ราคาขยับเริ่มขยับสูงขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ไปดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีนะครับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับ ราคาดีใกล้เคียงกับราคาข้าวหอมมะลิทางภาคอีสานของเราครับพี่น้องครับ2จังหวัดที่รับซื้อนะครับ จังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ 14,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ 13,300 บาทถึง 13,800 บาทต่อตัน ไปดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกก6แห้งนะครับ เป็นราคาข้าวแห้งครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับราคาขยับขึ้นนะครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 12,900 บาทถึง 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับขยับราคาขึ้นครับรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,400 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูครับวันนี้ราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายราคาขยับขึ้นครับรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,300 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,300 บาทถึง 13,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,500 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับไปดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปรังครับ วันนี้นะครับมี 3 จังหวัดในการรับซื้อนะครับเป็นราคาข้าวเปลือกเหนียวแห้งนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 1,300 บาทถึง 1,500 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,200 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 9,000 บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีนะครับข้าวเปลือกเหนียวรวมครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 12,250 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 12,100 บาทถึง 12,900 บาทต่อตัน พี่น้องครับราคาข้าวเปลือกนาปรังครับราคาลดลงเรื่อยๆทุกวันครับบางพื้นที่นะครับ100 บาทถึง 200 บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ราคาแบบนี้ท้อใจเรื่องราคาและต้นทุนการผลิตครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ